ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นหนึ่งท่าโยคะในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะเป็นท่า ช่วยลดอาการหมอนรองกระดูกนะคะ เป็นท่าโยคะบำบัดง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจาก ตั้งในท่าโต๊ะนะคะ ให้ฝ่ามือกับหัวไหล่อยู่ตรงกัน หัวเข่าอยู่ตรงกันกับสะโพกนะคะ จากนั้นยืดขาขวาไปด้านหลังค่ะ หายใจเข้านะคะ ค่อยๆ ยก มือซ้ายวางที่ เอวนะคะ บิดช่วงลำตัวด้านซ้ายนะคะ มอง ข้ามไหล่ซ้ายขึ้นหาเพดานนะคะ จากนั้นค่อยๆยกมือซ้ายขึ้นหาเพดานหายใจเข้าออกตามธรรมชาติ ให้รู้สึกถึงการบิด สะโพกบิดเอวนะคะ หายใจออกค่อยๆวางมือซ้ายลงค่ะ จากนั้น ยกขาขวาขึ้นมาค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค้างไว้ค่ะ ค่อยๆวางขาขวาลงค่ะ เอาขาขวามา วาง คู่กันกับขาซ้ายนะคะ เหยียดขาซ้ายออกไปด้าน หลังค่ะ หายใจเข้า หายใจออก เอามือขวา จับสะเอจับที่เอวไว้ค่ะ ค้างไว้นะคะ หายใจเข้า หายใจออกบิด บิดไหล่ขวาขึ้นหาเพดานค่ะ มองข้ามไหล่ขวาขึ้นหาเพดานค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ลึกๆยาวๆค่ะ ถ้ามือนิ่งแล้วนะคะ ให้ค่อยๆยกแขนขวาขึ้นหาเพดาน ค้างไว้ สาม สอง หนึ่ง วางขา เอ้ย วางแขนขวาลงค่ะ ยกขาซ้ายขึ้นค่ะ ให้ขนานกับพื้น ค้างไว้ สาม สอง หนึ่ง วางขาขวาลงค่ะ นั่งลง พับส้นเท้า เป็นท่าชายโพสในการ แก้จากท่าเมื่อกี้นะคะ ค้างไว้ สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงคะสำหรับท่าในวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะสามารถทำตามได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ